อ่าก็สวัสดีคนดูด้วยนะครับ วันนี้ จะมาทำคอนเทนต์ลงดันจีนที่ยากที่สุดนะครับ หรือเปล่า ยากสุดหรือเปล่าไม่รู้ แต่กูว่ายากสำหรับกูนะ คนอื่นว่าไงไม่รู้ ที่กูเคยลงกับ <coughs> ที่ผมเคยลงกับ ไอ โอ ไปอ่ะ
เดี๋ยวมาแล้วพี่ไปเอามานาครับ
เพื่อนผมอ่ะโอ แอล ดับเบิลยู เจ อาร์ แล้วมันไม่ผ่านอ่ะ
เดี๋ยวอัดใหม่ดีกว่าพี่
วันนี้ วันนี้จะมาลงกับน้องผม
เดี๋ยวรอบนี้
วันนี้จะมาลงกับน้องครับ มาเดี๋ยวเริ่มกันเลย รอน้องซื้อยาซื้ออะไรให้พร้อมก่อน เดี๋ยวให้ดูของน้องด้วย ของผมก็แค่นี้ครับ บวกเจ็ดทั้งตัว ฮิตพันเก้าหกสิบเอ็ด สเปรย์น้อยอ่ะพันสามห้าสิบเจ็ด คีห้าสิบสองทับแปดสิบครับ เดี๋ยวให้ดูของน้องนะ ลงสองคนนะวันนี้ไม่รู้ไหวหรือเปล่า ไอ้ดันเกฟดันสี่เนี่ย เนี่ยมีบัตรอยู่หนึ่งใบ แต่สักครู่หนึ่งครับ ใครสนใจปีกสอบถามได้นะครับ คนดู หกพัน บาทนะครับ ลงดีฮับบวกสิบก็ สามหมื่นแปดพัน นะครับ บวกเก้า หมื่นสองพัน นะครับ สนใจทักแฟนเพจที่ทิ้งลิงก์ข้างล่างไว้ให้ได้นะครับ ดันนี้มันยากกว่าลงซับอีกนะคนดู ผมจะมาลงเล่นๆเนี่ยแหละ ถ้ามันฟุกได้ของขอบทองก็ดีไป เอ ดี ขอบทองอะไร ลงมาแล้วแหละรอบนึงเนี่ยผ่านได้ได้นี่มา <coughs> ล็อกเกอร์ ยูนิค เซล่า กางเกงนะครับ มาแล้วมาแล้วน้องผมมาแล้วเดี๋ยวให้ดูของ ลงสองคนนะครับ รอบนี้ รอบนั้นสามคนไม่ไหว
แล้วครับพี่
แต่รอบนี้ ดูของ อุ้ย สองพันหก สองพัน ขีเท่ากันเป๊ะ ผมห้าสิบสองจุดแปด เขาห้า ห้าสิบสองจุดห้านะครับ คี damage เท่ากัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไป เฮ้ย ให้ดู E ก่อน ให้ดู E ก่อน E ผมบวกแปดนะครับ E เขาบวกเก้านะครับ ลง D บวกสิบ D D D บวกสิบ D D D หลังบวกเก้านะครับ สุดจัดตัวนี้ไม่ต่ำกว่า สองสามแสนนะครับ ไอ ดี นี้ สามแสนแล้วปะ ไอ ดี เนี้ย เฟรม
ว่าน่าจะน่าจะประมาณนั้นนะพี่
โอ้โห
ผมไม่ได้นับเลย
<laughs> ลงไปเมียด่าปะเนี่ย ลงคลิปไปเนี่ย
<laughs>
ไป
ลุยครับพี่
<coughs> ไปคนดูเอาจริง เอาจริง อุ๊ย ตายโคตรยากไอ้เหี้ย โอ้ กูโดนอีกแล้ว โอ้ อุ้ยเหี้ยขี้ครึ่งหลอดไอ้สัตว์ เรียบร้อย ตาย ด่านต่อไปด่านสุดท้ายนะครับ ถ้าผ่านก็คือคลิปจบเลยนะครับ จบสั้นๆเลยนะครับ แต่มันยากนะคนดู ลูกน้องมันเยอะจัดเลยนะด่านเนี้ยพลาดโดนทีเดียวตายเลยเนี่ย แม่งไม่มีให้กดเกิดด้วยเนี่ย สัตว์ หืม อีโคตรแรงเหี้ย โอ้ย โอ้ยนี่ โอ้โห เนี่ยท่าเนี่ย
อุ้ย
ไอ้เหี้ย ดูดิขนาดของเขาแน่นๆนะ <laughs> ไอ้เหี้ย บอสเหี้ย เอ้ย ลูกน้องระเบิด อีเหี้ย ลูกน้องมัน โอ้ย โอ้โห ดูโดนสะบัดทีเกือบตาย ก็คือนิ้ว นิ้ว นิ้วข้างบนต้องล็อกไว้กับขวดมานาขวดยาเลยอะ ชิบหายแล้ว เฮ้ย เฟรม อ้าว ไอ้เหี้ย เรียบร้อยครับ
เอ้ยผ่านแล้วเว้ย
เรียบร้อยครับ คนเดียวผ่านไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรวะ บอสตาย
เอาลูกน้องมันยังไม่ตายไง
โอ้โห
ไอ้เหี้ย โคตรเหี้ย
นึกว่าเป็นเหมือนโจ๊ก
โอ้โห อุตส่าห์ผ่านแล้วน่ะ ไอ้เหี้ย คนเดียวผ่านคนเดียวผ่าน
เอาใหม่เอาใหม่พี่
ถ้ามันไม่ตายเมื่อกี้มันฆ่าลูกน้องคือจบอ่ะ ก็เหมือนลงคนเดียวอ่ะ กูไม่ได้ช่วยอ่ะ โอ้โห บัตรหมดว่ะ เอ็งมีสองปะ
ผมมีผมมีผมกดเอง
โอเค โอเค เอาหัวไปเลย
อันที่สี่วะพี่
ใช่ใช่ ซื้อในซองอะถูก ใบละหมื่น
ไปที่สี่ใช่ป่ะพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคครับ
ในซองมันใบละหมื่นเคอ่ะ <coughs> เอ้ยหมื่นหมื่นเซนอะหมื่นเซน
ไม่ผมมีดีไงพี่เดี๋ยวผมดึง อ่ะลุย
ยกยกหัวให้กันยังไงวะ
หัวเลยพี่
เอ็งเอ็งสร้างดิ เอ็งสร้างดิ ไป
ไปลุย อันนี้ใช่ป่ะพี่
ใช่ใช่
ลุยดิ รออะไรอ่ะ
เฮียเมื่อกี้มันลงคนเดียวผ่านนั่นนะคนดูทำเป็นเล่น ยากจัดนะ มันมาละใจเย็นดีกว่ากูเฮีย
มาแล้วไอ้ตัวนี้มาแล้ว
สาย สายตากูไม่ดีด้วย
อุ้ย
<laughs> ชิบหายแล้วออกอย่างนี้ออกกูคนเดียวไม่ไหว <laughs> ออกแน่นอน
ออกก่อนพี่
ออกแล้วออกแล้ว ผมคนเดียวไม่ไหวนะครับคนดูผมอีมันไม่ค่อยเข้านะครับบอส เอาใหม่เอาใหม่
ลุยครับ
มันยากจริงไอ้บอสเฮียเนี่ย เฮียเมื่อกี้เกือบประวัติศาสตร์เลยลงคนเดียวผ่าน เรียบร้อยด่านแรกผ่านไปด้วยดีครับคนดู
พี่ครับ เหมือนเดิมนะพี่
โอเคครับ เฮียเอาหน่อยเว้ยขอให้ผ่านด้วย
อ๋อหนึ่งผ่าน
แต่ถ้าให้ผ่านแบบแรงเอสมันคงไม่ได้นะคนดูมันยากเกินนะแรงเอสอะ ลูกน้องล่างหมดแล้ว
อุ้ยอะไรวะ โดนลูกไฟว่ะพี่
โอ้ไม่ผ่านไอ้เหี้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาเว้ย
ไม่ไม่พี่
มันเริ่มใกล้แล้วมันเริ่มใกล้เข้ามาแล้ว
ไฟมันแรงนะ
มันเริ่มใกล้เข้ามาแล้ว
ลุยครับ
มันยากนะมันยากนะคนดู อย่ามาว่ากูกากนะไอ้สัตว์มันยากนะ ไปรีบไปช่วย อีไป อีไปอีไปยัดไปยัดไปยัดไปตายแล้ว
มาแล้ว อุ้ย เกือบไป
เนี่ยถ้าเป็นผมผมตายนะคนดูทีเดียวอ่ะแต่น้องมันไม่ตาย
หลอนเลย
เลือดเองเท่าไหร่อ่ะเฟรม
หมื่น หมื่นสองพี่ หมื่นสองแปดร้อยมั้ง
เป็นผมมาตายคนดู เรียบร้อยสวย
สวย ไปต่อ ไปต่อ
สิบนาทีแล้วคลิปสิบนาทีแล้ว เนี่ยรอบเนี้ยจบแน่นอนคนดู เอาเรื่องจัด กูอัดแบบไหนลงแบบนั้นนะครับไม่ต้องไม่ต้องมาเฟกเอารอบที่ผ่านอย่างเดียวนะครับกูไม่ผ่านกูก็ลงนะครับรอบไหนไม่ผ่านกูก็ลงนะฮะ
อุ้ย
ชิบหาย
คิวพี่คิว
โอ้โหเฮีย
โหดูลูกไฟมันดิ
ไอ้เหี้ยเอ้ยแป๊บนึง ยังไม่ว่าง
โห
โอ้โหไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเหี้ยโดนลุมสกรรม อะโด
รอบที่
ใส่น้ำแข็งให้หน่อย แม่งไม่เย็นละ เดี๋ยวไปส่งแล้วแป๊บนึง
ลุยครับลุยรอบที่ห้าป่ะพี่
รอบที่ห้า เนี่ย
รอบที่ห้าไป
เรียวๆคนดูอัดปุ๊บลงปั๊บไม่ผ่านก็ลงทำไมอ่ะ ไม่ต้องไปนั่งเฟกอัดแต่ตอนผ่านอย่างเดียว ถีบแม่งเลย อัดแม่งเลยอัดแม่งเลยเอ้ยเชี่ยนี่มาโอ้โหกูพลาดไอ้เหี้ย เออตีสี่ครึ่งอะมันเปิดอะ โอ้ดูดบุหรี่แล้วกูเครียดว่ะคนดูไอ้เหี้ย แม่ง
ได้แล้วพี่ได้แล้ว
น้องกูฉายเองแค่นั้นแหละด่านเนี้ยน้องกูไหว บอสมันไม่ได้โหดนะเว้ยเฟรมลูกน้องแม่งป่วนนะ
ใช่ใช่ลูกน้องแม่งแบบ มันป่วนตรงลูกไฟนะพี่
เออ skill แม่งต่อเนื่องกันอะ
ใช่ใช่มันคนหนึ่งตุ้มคนหนึ่งตุ้มแล้วเราคิวแล้วไงแล้วมันไม่รอดอ่ะ
เราคิวหลบไอ้เหี้ยบอสไอ้เหี้ยนี่เสือกมาระเบิดตอนเราคิวเสร็จอะ ไอ้เหี้ย โอ้ยดูดิขนาดของหนักๆอีเข้าแค่นั้นนะติดขี้นะเมื่อกี้ อุ้ยนี่นี่ขี้เหมือนกัน เฮ้ยครึ่งหลอดว่ะ มีแววว่ะมีแววว่ะลูกน้องหมดด้วยลูกน้องหมดด้วยเฮ้ย
ก่อนอะ
เฮ้ยเฟรม เฟรมเออลูกน้องใจเย็นใจเย็นเหลือลูกน้องอย่างเดียว เฮีย เฮีย <laughs> โดนระเบิดทีเดียวตายนะคนดู เฮ้ยเหลือตัวเดียวเรียบร้อยผ่านแล้ว โอ้โหยากเอ้ยเอสด้วยเฟรม
เอ้ย เอสด้วยว่ะ
<laughs> คนเดียวด้วยเฮีย
เอาเรื่อง
มาดิไอ้สัตว์คนเดียวแรงเอส ไอ้สัตว์ เหมือนกูไม่ได้ช่วยตาเนี้ยไอ้เหี้ย โคตรเอาไอ้สัตว์
มา อย่างเอา
ได้ไปเล่นด่านต่อไปอีกนะ
ไป ขออีทีเดียวได้เปล่า <chuckles>
ผมให้น้องผมใส่เลยเฟรมลุยเลย
ได้ครับพี่
ยืนดูเลยไหวเฟรมมันไหว ช่วยลงดีช่วยลงดีโอ้ไม่ตายเว้ย ตายซะมึงอ่ะตายซะ
หวย
โอ้โหสิบเอ็ดวิ ไอ้รอบแรกๆห้ารอบแรกอ่ะไม่ผ่านเพราะคอนเทนต์ใช่ไหมเฟรม
ใช่ครับ
เดี๋ยวคลิปมันจะจบไวนะครับคนดู ดูดิมันมีอะไรยากวะดันจีนใครก็บอกยากวะ
เออใครบอกยากลองมาลงดู
เนี่ยเออลองมาลงดู ผมอัดปุ๊บลงปั๊บผมไม่ตัดนะครับไม่ผ่านผมก็ลงนะครับรอบแรกๆอ่ะเพราะมันคือคอนเทนต์ไงคนดูน่าจะรู้นิสัยกูกูชอบทำคอนเทนต์ดึงคลิปดึงเวลาหน่อยเอาชั่วโมงเอาโฆษณายอดวิวไง โอเคครับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับขอบคุณครับบ๊ายบายคนดูก่อนเฟรม
บ๊ายบายครับทุกคน
นี่สุลต่านดูของให้ดูของอีกรอบก่อนไปอ่ะทีละชิ้นเลยเอาดู ดู ดู เดี๋ยวหาว่ากูพูดเวอร์ไงสองแสนสามแสนไม่เชื่อ ไหนเฟรมลองเปลี่ยนเซตดิเอาเซตถึกหน่อยดิ อันนี้เซตแรงนะครับสองพันหกนะครับ
ได้
เดี๋ยวดูมีวิชาแปลงร่าง เดี๋ยวหาว่าพูดเวอร์สองแสนสามแสนจริงเปล่าเปลี่ยนยัง
กำลังครับพี่
ของโคตรเยอะอะ พันแปดแล้ว อันนี้สุดแล้วใช่ไหม โอ้โหไอ้เหี้ย
สุดแล้วพี่สุดละ
พันแปดพันโอ้โหเซตนี้
เฮ้ยหน้าหน้าอีกหน้าอีกอันหนึ่ง
สุดจัด
ได้แล้วพี่อันนี้เลย
พันเก้า โอ้โห แต่ละชิ้น โอ้โหโอ้โหดูดิดูดิ ของแต่ละอย่างคนดู เนี่ยของแพงๆเนี่ยผีเอามาทับโคน ปีกเอามาทับโคนแค่ปีกกับผีก็หมื่นกว่าแล้วนะ มีมีเซตอื่นอีกไหมหรือครบแล้ว
มีมีเซตนี้เลยพี่เซต
ลง
อันนี้เลย
ได้เอสไหมพี่เอ้ยเขารู้ได้ไงว่าเราลงวะลงยากไหมครับอันแรก
สองเซต
ผมลงด่านสี่ เอสอะครับ เอสอะครับคนเดียว หนึ่งนาทีป่าวะเมื่อกี้หนึ่งนาทีกว่า หนึ่งนาทีสิบ โอเคครับคนดูคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับขอบคุณมากครับไปละครับ